ท็อปขีดฆ่าชื่อวง BIGBANG คอนเฟิร์มออกจากวงแล้วเตรียมโซโล่เดี่ยว ทำแฟนคลับไม่พอใจทำไมต้องขีดฆ่าชื่อชาว VIP ช็อกเลยทีเดียวกับโพสต์ข้อความของหนุ่มท็อป TOP หรือชเวซึงยอน แรปเปอร์สุดเท่ชื่อดังและพี่ใหญ่แห่งวง BIGBANG ค่ายเพลง YG Enter ได้ออกมายืนยันว่า ตัวเองได้ออกจากค่ายและออกจากวง BIGBANG แล้วในช่วงต้นปี 2022 ท็อปประกาศว่าเขาจะออกจากค่าย YG หลังจากอยู่ภายใต้สังกัดมานานกว่า 16 ปีตั้งแต่ปี 2006 แถลงการจากบริษัทกล่าวว่าในขณะที่เขาออกจากค่าย เขาจะมีส่วนร่วมในการคัมแบ็กของวงที่กำลังจะมาถึง ซึ่งทาง BIGBANG ได้ปล่อยเพลงคัมแบ็กเพลงแรกในรอบ 4 ปีชื่อว่า Still Life ซึ่งติดท็อปชาร์ตทั่วโลกทางด้านท็อปเองก็ออกมาขอบคุณแฟนๆและค่ายอีกด้วย ล่าสุดหนุ่มท็อปกล่าวว่าเขาไม่ได้เป็นสมาชิกของวงอีกต่อไป ได้ทำการรีโพสต์ข้อความจากสำนักข่าวเกาหลีที่กล่าวถึงเขาในฐานะสมาชิกวง BIGBANG พร้อมขีดฆ่าข้อความคำว่า BIGBANG ออกและรีโพสต์คำแปลของบทความที่ระบุว่าเขาได้ออกจาก BIGBANG แล้ว ต่อมาได้แชร์โพสต์ของตัวเองที่กำลังเล่นคีย์บอร์ดเพื่อให้แฟนๆรู้ว่าเขากำลังทำอัลบั้มอยู่ ทั้งนี้มีแฟนคนหนึ่งแสดงความคิดเห็นในโพสต์นี้ถามท็อปว่าเขาออกจากกลุ่มหรือไม่ และศิลปินตอบกลับโดยบอกว่าเขาออกจากวง BIGBANG แล้ว ผมบอกพวกคุณไปแล้วว่าผมถอนตัวจากวง และตอนนี้กำลังเผชิญกับบทใหม่ในชีวิตตั้งแต่ปีที่แล้ว พร้อมบอกว่าตัวเองจะกลับมาในฐานะนักร้องเดี่ยว งานนี้ทำเอาเหล่าแฟนคลับหรือ VIP ช็อกสุดๆที่ท็อปได้ออกจากวงแต่ที่ช็อกกว่าคือ การขีดฆ่าชื่อวง BIGBANG หลายๆคนไม่พอใจหนักกับวิธีการประกาศนี้ พร้อมบอกว่ามีการแถลงเพียงว่า ท็อปออกจากค่าย YG แต่ไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการว่าท็อปออกจากวง BIGBANG จนเกิด เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอภิปรายไม่ไว้วางใจท็อปขึ้นใน VIP ไทย